ตำนานยูทูบเบอร์ Minecraft ในความทรงจำของใครหลายคน สวัสดีค่ะ วันนี้ NICEMCSHOP จะมานำเสนอเรื่องตำนานยูทูบเบอร์ Minecraft ในความทรงจำของใครหลายคน ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ Minecraft กำลังมาแรงอย่างมากๆ หลายๆช่อง YouTube ในตอนนั้นเริ่มหยิบเกมอย่าง Minecraft มาเล่นเพื่อให้เข้ากับกระแสในเวลาดังกล่าว ซึ่งในเวลานั้นก็ได้แจ้งเกิดช่อง YouTube สาย Minecraft ขึ้นมาอย่างมากมายทำให้เด็กๆอย่างเราๆในเวลานั้นมีความทรงจำดีๆเกิดขึ้น เมื่อได้ดูช่องเหล่านั้นเล่น Minecraft กันอย่างสนุกสนาน ในวันนี้เราเลยจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปชมอดีตอันแสนหอมหวาน อดีตที่นึกย้อนกลับไปกี่ครั้งก็ชวนให้หลงใหลกับยุคสมัยที่พวกเขาเหล่านี้เป็นดั่งศูนย์รวมความบันเทิงและความสนุกในวัยเด็ก เรากำลังพูดถึงทีมแกรี่มูฟวี่ไทย ลุงพี IrpgTV ลูวี่คุง คุณเอ็ม คุณกาย พวกเขา3คนนี้ที่เราเคยนั่งดูกันทุกวัน ไม่ต่างอะไรกับการ์ตูนตอนเช้า มาลองย้อนไปดูกันหน่อยดีกว่าว่า พวกเขาเป็นใครและมีอะไรทำไมถึงได้โด่งดังมากๆในสมัยนั้นที่มา Channel YouTube ทีมแกรี่มูฟวี่ไทย IrpgTV และคุณกาย CH ทีมแกรี่มูฟวี่ไทย หรือว่าลุงพี สมัยนั้นเล่น Minecraft ยังไงก็ต้องรู้จักลุงพี เพราะเขาได้สร้างผลงาน Minecraft ที่น่าสนใจไว้อย่างมากมาย และค่อนข้างแตกต่างจากช่องอื่นๆ ด้วยการเล่นที่มีเรื่องราว และการสวมบทบาท ให้อารมณ์เหมือนได้ดูหนังเรื่องหนึ่งอยู่ โดยซีรีส์ที่เริ่มสร้างชื่อให้กับลุงพีก็คือ ซีรีส์ Minecraft Stranded Story ที่ว่าด้วยการเอาชีวิตรอดบนเกาะ และปริศนาอดีตของตัวเอกที่ชวนให้เราติดตามตลอดจนจบ
เอาแล้วผมล่ะครับ อันที่จริง ลุงก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าแกเป็นอะไรอะ
และซีรีส์นี้ยังได้ให้กำเนิดเพลงในตำนานอย่าง Enderman อีกด้วย
ฉันอยากจะลา Enderman สุดขอบฟ้าจะหาให้เจอ
ที่สำคัญช่องของลุงพีเป็นช่องที่พยายามให้แง่คิดกับคนดูตลอด และมีคติประจำช่องคือเล่นเกมให้มีประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจากเกม
และท้ายที่สุดนี้อย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับ
IrpgTV หรือว่าลูวี่คุงนั่นเอง เป็นช่องที่เป็นที่แพร่หลายอย่างมากในหมู่คนเล่น Minecraft ในไทย ด้วยรูปแบบการดำเนินช่องที่ลงคลิปการเล่น Minecraft อย่างหลากหลาย และน่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่น How to สอนการเล่น Minecraft
หยิบไม้ออกมาครับ จากนั้นนะฮะ เอาไม้2อันนะฮะทำการวางในลักษณะตรงนะฮะ อย่างนี้นะฮะ แล้วจะได้ stick นะฮะ stick คือแท่งหรรษานั่นเอง ไม่ใช่นะฮะ stick คือแท่งไม้นะฮะ
หรือการแกล้งเพื่อนในเกม
เรากำลังจะแกล้งชาลิฟนะฮะ ซึ่งชาลิฟทำการ AFK ไว้นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ โดยเราทำการวางกับดักนะฮะ Pressure Plate กับ TNT ไว้ข้างๆนะฮะ และรอบๆเลยตรงนี้ก็มีนะฮะ
จนไปถึงการเล่นแมปเอาชีวิตรอดผจญภัยต่างๆ
บ่ออาบน้ำหมา ถุย
ดูถ่ายให้ดูบอมน้ำหมา
ทำให้ช่อง IrpgTV ดูเป็นช่องที่ครบรสและมีเนื้อหาหลากหลายที่พร้อมเสิร์ฟให้กับคนดูได้อย่างเพลิดเพลินกับเนื้อหาของพวกเขา โดยคลิปแรกๆของช่องก็นับว่าผ่านมาถึง 9 ปีแล้ว เป็นช่องที่จะพูดว่าเติบโตมาพร้อมๆกับ Minecraft เลยก็ไม่ผิด จึงไม่แปลกที่มันจะเป็นความทรงจำที่ฝังรากลึกในใจคนดูอย่างเราๆมาจนถึงทุกวันนี้ คุณเอ็ม คุณกาย สองเพื่อนคู่ซี้ที่ไม่รู้ทำไม พอมาอยู่ด้วยในคลิปเล่น Minecraft แล้ว มันสนุกและลงตัวอย่างบอกไม่ถูก ด้วยสไตล์ที่เป็นเพื่อนกับเพื่อนมานั่งเล่นเกมด้วยกันทำให้มันเข้าถึงคนดูได้ง่ายมาก เป็นเหตุผลให้ใครหลายคนในช่วงนั้น พยายามจะสร้างเซิร์ฟเล่นกับเพื่อน จะได้เหมือนคุณกายคุณเอ็ม โดยคลิปที่ทุกวันนี้ยังคงอยู่ในความทรงจำของเราคือ เกาะที่นี่ที่ไหน ที่ว่าด้วยการเอาชีวิตรอดแบบแพ็คคู่บนเกาะเล็กๆ ที่ทรัพยากรมีไม่มาก พวกเขาทั้งคู่ได้สร้างโมเมนต์ที่ทั้งฮาและเต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพไว้อย่างมากมาย และนับว่าทั้งสองท่านนี้เป็นตำนานในความทรงจำอย่างแท้จริง เพราะทุกวันนี้ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปคนละทาง และไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นพวกเขากลับมาเล่น Minecraft ด้วยกันอีกครั้งหรือเปล่า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตำนานยูทูบเบอร์ Minecraft ในความทรงจำของใครหลายคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub รวมถึงกดกระดิ่งให้เราหน่อยนะ ส่วนคลิปหน้าอยากให้ทำเรื่องอะไร เพียงแค่คอมเมนต์บอก เดี๋ยวจัดให้ แล้วไว้เจอกันค่ะ